อ่าครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างแอนิเมชันนะครับ แบบโดยใช้โปรแกรม Adobe Flash ซี เอส สาม Professional อะไรเนี่ยครับ ก็โปรแกรมนี้สร้างไม่ยากครับ เป็นการสร้างแอนิเมชันเบื้องต้นครับ แต่ว่าสามารถแปลงได้หลายรูปแบบครับ คนที่ว่าว่างๆนะครับ อย่าไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวครับ ก็เอามาใช้โปรแกรมพวกนี้สร้างเล่นก็ได้ครับ มีประโยชน์นะ ก็ขั้นแรกก็เราก็กดไปแฟลชไฟล์ครับ นี่มันจะมีขึ้นข้างล่างมานะครับ มีอะไรเยอะแยะไม่บางคนไม่รู้เอาว่ามันทำยังไงครับ แล้วก็มาปรับไซส์กันก่อนเลย อย่างที่ผมใช้ก็เป็น แปดร้อยคูณหกร้อยครับ เหมือนเวลาเราปรับเวลาเราเล่นเกมครับ แล้วนี่ก็เป็นสีพื้นหลังก็เอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ เอาสีขาวไปแล้วกันครับ แล้วนี้เป็นการแสดงภาพตอนหนึ่งวินาทีนะครับ ว่าหนึ่งวินาทีอ่ะแสดงกี่ภาพครับ อย่างถ้าสมมติคุณปรับ ยี่สิบ ภาพต่อวินาทีมันก็จะแบบเร็วหน่อยครับ แต่ว่าถ้าคุณปรับแบบ สิบ ภาพ 12 ภาพเงี้ย มันก็จะกากนะครับ ภาพมันก็จะแบบการ์ตูนแบบกระตุกกระตุกกระตุกเหมือนเราเล่นเกมแหลกๆตลอดเวลาครับ แต่มือใหม่ก็เอาไม่กี่วินาทีไปก็ได้ครับ ก็ดี แต่อย่างนี้ก็เอาพวก ยี่สิบห้า สามสิบ ไปก็ได้ครับ อ่า นี้ก็โอเค ก็ปรับตอนเริ่มต้นเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ภาพเราดูใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าบอกว่าภาพนี้ผม ผมทำไม่ถนัด หนูทำไม่ถนัด จะทำยังไงครับ กดคอนแล้วกดตัวลบ มันก็จะลบออกใช่ไหม ตัวบวกก็บวกออก คือตัวลบบางคนนะไปกดที่ไอ้ตรงมีตัวเลขไม่ใช่ครับ ตัวลบก็คือขอไข่ครับ ตัวขอไข่บนคีย์บอร์ด ตัวบวกก็คือชอช้างครับ อ่า นี่บวกบวกลบลบอย่างนี้ครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพธรรมดาครับ แล้วขั้นแรกถ้าคุณจะสร้างแอนิเมชันคุณก็ต้องวาดรูปใช่ไหมครับ วาดรูป อ่า นี่ก็เตรียมพู่กันมาครับ นี่คือพู่กัน แล้วก็มีที่เอาไว้แบบวาดรูปต่างๆครับ ถ้าสมมุติผมวาดรูปมา อ่า นี่ แล้วก็นี่ก็คือหัวคนนะครับ อ่า นี่คือหัวคน ยิ้มครับ ไม่ยิ้ม เอ้ย อ่ะ อย่างนี้ละกันครับ ถ้าคุณจะเทสีใช่ไหม อยากได้สีตรงนี้ทำไง ทำไง คุณก็ต้องแบบ เอาถือกระป๋องสีมา คุณก็มาเลือกสีครับ ถ้าสมมติไอ้นี่เสื้อสีเหลืองใช่ไหมครับ ก็กดเสื้อสีเหลืองไปครับ หน้าตามจะสีอะไรมันสีเนื้อเลยครับ สีฟ้าอวตารนี่ครับ เออ นี่ก็ได้ตัวการ์ตูนแบบพอได้มาตัวครับ แล้วไอ้ข้างบนนี่มันก็เป็นเฟรมนะครับ ถ้าสมมุติเหมือนคุณเคยเล่นโปรแกรมไอ้พวก stick ไหมครับ ไอ้ stick ที่มันจะแบบกดไปอีกเฟรมหนึ่งเป็นขยับแข้งขยับขาสร้างการ์ตูนก้างอะไรประมาณนั้นครับ ไอ้พวกนั้นจะเป็นขั้นเบื้องต้นนะครับ มันก็ง่ายอ่ะ คนสร้างเล่นๆก็มันดีครับ แต่นี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย ถ้าคุณกด เอฟ หก นะครับ ภาพเฟรมต่อไปมันก็จะเหมือนกันนี่ ภาพเฟรมหนึ่ง ภาพเฟรมสองเหมือนกันครับ แต่ถ้าคุณกด เอฟ เจ็ด เงี้ยครับ ภาพมันก็จะกลายเป็นเฟรมใหม่ครับ ก็อย่างนี้ก็ทำเป็นถ้าคุณจะทำเป็นเฟรมเจ็ดนะครับ คุณก็จะสงสัยว่า อ้าว แล้วกูจะวาดถูกได้ไง ภาพต่อไปว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้กดนี่ครับ onion skin อะไรสักอย่างครับ มันจะแสดงภาพเก่าออกมาครับ แล้วคุณก็วาดตาม อ่ะ สมมติภาพใหม่หน้าตาอุบาทขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบนี่ภาพเก่าอย่างนี้ครับ ภาพสองเป็นอย่างนี้ ภาพสามเป็นอย่างนี้ครับ ก็ลองเล่นดู อ่า นี่มันก็เป็นอย่างนี้ แต่อย่างนี้มันจะเห็นภาพลางๆอยู่ครับ ให้เราคุณจะดูแบบเป็นแอนิเมชันจริงอ่ะ ให้คุณ ให้คุณ คุณกด Ctrl เอฟ ห้า แล้ว Enter ครับ นะครับ มันก็จะวนไปวนมาอย่างนี้ มันก็ไม่สวยนะครับ เราสร้างนิดเดียวครับ ถ้าสมมุติเราสร้างแบบยังไง delete อันนี้ไปก่อน remove frame ครับ เป็นการลบเฟรมครับ อ่า ให้เหลือแต่ภาพแรกไว้ก่อนนะครับ แล้วแบบคุณสร้างอีกภาพหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แต่คุณแบบกดนี้เป็นการสามารถเคลื่อนย้ายนี่ได้ครับ เคลื่อนย้ายตัว layer layer คือตัวที่เราวาด ถ้าสมมติเราเคลื่อนย้าย layer